น้องแก้มใสนะคะ24ลด7ใช่ค่ะ ต่อไปเพิ่ม5เซต0ตอบค่ะ
22ค่ะ
ตอบ22ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป11ลด6ใช่ ต่อไปลด1หุ้นส่วนของ1คือเซต0ตอบค่ะ
4ค่ะ
ตอบ4ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป39ลด7ลด6เซต0ตอบค่ะ
26ค่ะ
ตอบ26ถูกต้องค่ะ อีก1ข้อนะคะ26ลด5ลด5เฉยๆนะ โอเค โจทย์ตัวต่อไป ลด8พอไหมไม่พอหัก10ใส่เพื่อนของ8เซต0ตอบค่ะ
13ค่ะ
ตอบ13ถูกต้องค่ะ เก่งมาก